คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2565 นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้พี่สร้อยฝันดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหวยออกนะคะ
ค่ะ
เนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ก็ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่สร้อยนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สร้อยพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สร้อย สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนเนาะ วันนี้สวยเหมือนเดิมเลยเนาะพี่สร้อยเนาะ
มาจากไอ้ตักบาตรจ้า
มาจากตักบาตรวันสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ก็ไปตักบาตรด้วยกันเนาะ
จ้า
หลังจากตักบาตรก็รีบมาเล่าความฝันให้ FC ฟังเนาะ
จ้า
อ๋อ ฝันดีบ่พี่สร้อย
ฝันดีค่ะ
อ๋อ ฝันว่ายังไงบ้างคะ
ฝันเห็นคุณแม่จ้ะ
อ๋อ ฝันเห็นคุณแม่
จ้ะ แต่คุณแม่ตายไปแล้วจ้ะ ประมาณ 4 ปีอะไรประมาณนี้
อ๋อ แม่เสียไป 4 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ ฝันถึงคุณแม่ว่า บอกพี่สาวบอกว่า แม่ตายแล้ว ไปเอาคุณแม่มาทำบุญดีกว่า บอกพี่สาว อ๋อ แต่คุณแม่ก็จากโลกไปแล้วจ้ะ
อ๋อ
แต่ฝันถึงคุณแม่จ้ะ
ค่ะ พี่สร้อย
แต่อายุของแกก็ 72 จ้ะ
อ๋อ ตอนที่ว่าแกเสีย แกอายุ 72 ปีใช่ไหมคะ
จ้ะ ก็แกขึ้นสวรรค์วันที่ 11 เมษายนนี้แหละจ้ะ
อ๋อ ตอนแกเสียวันที่ 11 เมษา
ค่ะ
นี่ 11 เมษาที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
อายุแกก็ 72 จ้ะ
72 ปี
จ้ะ ตีให้ FC
พี่สร้อยก็เลยจะซื้ออายุของคุณแม่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ ค่ะ พี่สร้อยก็
72
72 ปีเนาะ
จ้ะ
7227 เนาะเลขอายุของคุณแม่ของพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วมันน่าจะมีศูนย์ด้วยไหมพี่สร้อย
ก็ ไอ้คนโบราณก็พูดเนาะ เขาบอกว่าผู้ชายเลข 3 ผู้หญิงเลข 4 ก็ 4004 จ้ะ
อ๋อ จะเอา 4004 กับ
จ้ะ
7227 เนาะ
จ้ะ
อ๋อ ก็ไม่แน่เนาะพี่สร้อยเนาะซื้อหรือยังคะพี่
ค่ะ เดี๋ยวไปหาดูลอตเตอรี่แล้ว <laughs> ไม่มีเลย เขาบอกว่าหมดแล้ว หมดแล้ว
อ๋อ หมดแล้ว หาไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าวันนี้ก็วันสุดท้ายวันหวยออกแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
โค้งสุดท้าย
จ้ะ
ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวแอดจะไปหากระดาษมาจดก่อนนะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของพี่สร้อยนะคะ ที่พี่สร้อยฝันเห็นคุณแม่ที่ตายไปแล้วเนาะ ที่เสียไปแล้วเนาะ
จ้า
ฝันว่าได้มาทำบุญคุณแม่ใหม่อีกรอบเนาะ
จ้า
อ๋อ พี่สร้อยก็เลยเอาอายุของคุณแม่เนาะ
จ้า
ตอนที่คุณแม่เสียอายุ 72 ปีนะคะท่านผู้ชมเนาะพี่เนาะ
จ้า
แล้วก็แกเสียวันที่ 11 เมษาเนาะ
จ้า
เมษา พ.ศ. อะไรเนาะ จำไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
<laughs> แล้วก็พี่สร้อยก็ตีเป็นตัวเลขด้วยเนาะเพราะว่าถ้าภาษาทางบ้านนะคะท่านผู้ชม
จ้า
ถ้าฝันว่าเห็นคนที่เสียหรือว่าตายไปแล้วนะคะ ก็จะตีเป็นเลข 0 นะคะ ถ้าผู้หญิงเป็นเลข 4 เนาะ
จ้า
พี่สร้อยก็เลยตีเป็น 4004 นะคะ กับอายุของคุณแม่นะคะ 7227 นะคะ และก็เวลา วันที่ที่ยายจากไปเนาะ วันที่ 11 เมษายนนะคะท่านผู้ชม
จ้า
พี่สร้อยก็บอกว่างวดนี้น่าจะมีเบิ้ลเนาะ เผื่อไว้บ้างเนาะ
จ้า เบิ้ลจ้า
11 เนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า เพราะว่าวันพระด้วย
เป็นวันพระด้วยเนาะวันนี้
จ้า
วันนี้เนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ ก็ไม่แน่เนาะ เผื่อว่ายายจะมาให้โชคพี่สร้อยก็ได้เนาะ
จ้า
เพราะว่าพี่สร้อยก็ได้ทำบุญให้คุณแม่แล้วเนาะ
จ้า
สงสัยคุณแม่จะมารับบุญส่วนกุศลจากพี่สร้อยเนาะ
จ้า
สงสัยคุณแม่
ก็ตรงวันที่ 11 ด้วย ก็เมษาด้วย
อ๋อ
วันนี้วันที่ 16 เมษาเนาะ
ค่ะก็วันที่
จ้า
11 ที่ผ่านมาเนาะ ก็เลยมาแล้วเนาะ
นั่นแหละ
วันที่คุณยายจากไปเนาะ
จ้า
อ๋อ แอดเชื่อว่าคุณยายจะมาให้โชคพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อ๋อ พี่สร้อยก็เลยอยากจะมาแบ่งปันตัวเลขให้ FC เนาะ
จ้า
อยากจะให้ FC โชคดีไปด้วยกันเนาะ
จ้า ตามที่พี่สร้อยสังเกตนะ ถ้าฝันเห็นคุณแม่นะ
อ๋อ
ศูนย์ต้องมา
อ๋อ ถ้าฝันเห็นคุณแม่ศูนย์ต้องมาแน่ๆ ใช่ไหมคะ
จ้า แต่คุณแม่ก็เสียไปแล้ว
คุณแม่เสียไปแล้วเนาะประมาณ
จ้า
3-4 ปีที่แล้วเนาะ
จ้า
อ๋อ สงสัยคุณแม่จะมาให้โชคค่ะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อ๋อ
ฝันเมื่อคืนค่ะ
เพิ่งฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ เนาะเพราะว่า
จ้าแล้วก็ถามพี่สร้อยว่า เมื่อวานฝันหรือยัง พี่สร้อยบอกว่ายัง
ใช่ เมื่อวานก็ถามเนาะว่า
จ้า
ยังไม่ฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เมื่อวานก็ เล่นสงกรานต์ก็ทำบุญให้แม่ด้วย
อ๋อเนาะ เมื่อวานก็สนุกสนานจนเนาะ
สนุกสนาน
อ่ะ พี่สร้อยเอาลงได้แล้ว เออ
ดูคลิปนั้นไหม ไอ้ที่ผ่านมา
อ๋อ ที่ผ่านมาพี่สร้อยโชคดีด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
อ้าว เพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้ไปหาพี่สร้อยเนาะ
มาหาอองแหละแต่อองไปหาเห็ด
อ๋อ โอ้ วัน
นี่ไง
อ๋อ อันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
พี่สร้อยก็ฝันใช่ไหมคะ
จ้า ฝันว่าเสือไล่กัด
อ๋อ ฝันว่าเสือไล่กัดทีนี้
แล้วไอ้พรเขาพิมพ์ไปใน Google มันก็มา
อ๋อ คือมี 0110 ด้วยเนาะ
จ้า
จากความฝันงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้า มาหาออง อองไปหาเห็ด
อ๋อ พี่สร้อยก็มาหาแอดเนาะทีนี้แอดไม่ได้อยู่บ้าน
จ้า
เพราะว่าช่วงนั้นแอดก็เข้าป่าหาเห็ด
จ้า มาวันที่ 1 เนี่ย ตอนเช้าอ่ะ
ก็เลยไม่ได้นำเสนอเนาะ
จ้า
อ๋อ ก็เลยพลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
แต่งวดนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่สร้อย งวดนี้เราก็ได้เจอกันแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ได้ตัวเด็ดๆ มาฝาก FC แล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับความฝันของพี่สร้อยนะคะ แอดเชื่อว่าคุณแม่ของพี่สร้อยจะให้โชคกับพี่สร้อยแน่ๆ นะคะ เพราะว่าพี่สร้อยก็เดินสายทำบุญไปหลายที่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ นะคะ สายบุญเนาะ พี่สร้อยเป็นสายบุญนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ FC โชคดีไปด้วยกันเนาะ
จ้า
อ่ะ พี่สร้อยอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ อวยปวดกี่ครา
ขอให้
อวยพรวันสงกรานต์ด้วย
โอ้ ขอให้ FC อะไรนะ ปังปังรวยรวย
อ๋อ
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
จ้า
เงินทองเทมาไหลมาวันนี้แหละจ้า
อ๋อ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปของพี่สร้อยโชคดีกันทุกคนเนาะ
ขอให้ FC ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็
ทุกวันนี้โรคไม่หายแล้ว
ให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดเนาะ
มันจะไปเรื่อยๆ จ้า
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้า
ค่ะ ก็งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขความฝันของพี่สร้อยเข้าปังๆ รวยๆ ไปด้วยกันนะคะ พี่สร้อยค่ะ
จ้า
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณพี่สร้อยมากๆ นะคะ ที่มาเล่าความฝันแบ่งปันให้กับ FC ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ
จ้า
ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สร้อยขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า